พลตำรวจโท กรไชย คล้ายคลึง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ตรวจการปฏิบัติด้านงานจราจรบริเวณหน้าสถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานครชั้นใน ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สามเสนและเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจจราจร ในการอำนวยความสะดวกการจราจรบริเวณหน้าสถานศึกษา พร้อมพูดคุยสอบถามปัญหาการจราจร และชี้แจงการปฏิบัติกับครูผู้ปกครอง และนักเรียนทั้งสองโรงเรียน ซึ่งจากการลงพื้นที่ในวันนี้ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกการจราจรอย่างเต็มที่ เพื่อจัดการจราจรให้เด็กนักเรียนทุกคนถึงโรงเรียนด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย พร้อมขอความร่วมมือผู้ปกครองที่ขับรถมาส่งนักเรียนหน้าโรงเรียนทุกแห่ง โดยขอให้เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถึงหน้าโรงเรียน และพร้อมลงจากรถทันทีเมื่อผู้ปกครองขับรถมาส่งที่หน้าโรงเรียน เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดตามหลักการจอดลงส่งไป